ทดสอบหนึ่งสองสาม ไลฟ์จะใช้ได้ไหม นี่คือการทดสอบครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์หน่อยครับ ภาพและเสียงเป็นยังไงครับ ทดสอบหน่อยครับ ตอนนี้ลุงหนูกำลังทดสอบการไลฟ์นะครับ ทดสอบการไลฟ์จะมีใครอยู่ไหม เย่คอมเมนต์ขึ้นแล้ว เย่เย่เย่โอ้ยขึ้นมาเต็มเลย คอมเมนต์ตัวใหญ่ดีนะครับ อันนี้วันนี้ลุงหนูทดสอบครับ ลุงหนูทดสอบอยู่ โอ้คอมเมนต์ขึ้นมาเต็มเลย อลังการมากเลยครับ เห็นเห็นกันขึ้นหน้าจอไหมครับเนี่ย ลุงหนูตอบไม่ทันแล้ว โอ้ยชื่นใจ มากันเยอะเลยนะครับ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้คอมเมนต์ขึ้นมาทางด้านจอลุงหนูด้วย ตอบกันไม่ทันเลย มาเวล เย่มากันเยอะเลย มากันเยอะเลย อันนี้ลุงหนูลอง test ระบบใหม่นะครับ สำหรับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ยจะไลฟ์จริงแหละ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ อาจจะไม่ได้เรียกชื่อทุกคนนะครับ โอ้คอมคอมเมนต์มา เดี๋ยวเดี๋ยวลุงหนูจะค่อยๆไล่ตอบนะครับ มากันเยอะเลย มากันเยอะเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงครับหน้าจอ แสงโอเคไหม เสียงโอเคไหมครับ วันนี้ทดสอบครับ วันนี้ทดสอบระบบใหม่ เดี๋ยวทดลองลอง test แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ไปละ เสียงดีเลยครับ ขอบคุณครับฮะแล้วหน้าตาดีไหมอ่ะ <laughs> ครับ ใสดีนะครับ เออ ตัวคอมเมนต์มันขึ้น ตรงข้างๆจอด้วย ฟอนต์คอมเมนต์ก็สวยดีเนาะ อันนี้เป็นเครื่องมืออันใหม่ครับ โอ้โห ครับ เสียงดังฟังชัดโอเคทุกอย่าง สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวลุงหนูไล่ก่อนอ่านผมด้วย ไม่มีอะไร The Last Guest เออร์ทิโน เอิร์น The Last Guest หลานบูม พิรพัฒน์ น้องนนท์ จิราพร เม มิกซ์ หลานจ๊อบ พรหม พรพัฒน์ เอ ยู เอ็ม Gamer ที วี เดี๋ยวลุงหนูเรียกไม่ครบ ยังงอนฮือๆเหมือนเดิมอีก Baby Airy Revive สามร้อยหลานบูม พิรพัฒน์ มิไร หลานจ๊อบจ๊อบ กองทัพเกมมิ่ง <laughs> ครับ สุวิจักรครับ สามร้อยหลานบูม ไม่มีอะไร มิตรชัย หัวเว่ย วาย เซเว่น เอ ยู เอ็ม Gamer Revive Lotus นี่ลุงหนูไล่ไล่คอมเมนต์ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตกหล่นชื่อใครมาอีกทีนะครับ อันนี้ลุงหนู test ระบบครับ ลุงหนู test ระบบใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ลุงหนูยังไม่ได้ซื้อสารภาพว่ายังไม่ได้ซื้อ Little Nightmare สอง พันหนึ่งไง ตั้ง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เลยว่าอาจจะเล่นอาจจะเล่นเกมอื่นแทนนะครับ สวัสดีครับ Zero One หลานบูมบอกคนนี้คุยโทรศัพท์แล้วก็ปิดไลน์ น้องหมาจอยมาแล้วครับ สวัสดีครับ เอส ยู เอส เอ อาร์ เอ็ม สวัสดีครับ ทันครับ กาเซโร่ทันครับ หลานบูมบอกเล่นเกม Rec Room น้องนนท์บอกลุงเล่นเกมผีให้ดูหน่อยครับ ไอซัสอาร์ม สวัสดีครับ หลานจ๊อบจ๊อบบอกเล่นเกมอะไรครับ วันนี้มา test ครับ test แป๊บเดียว เดี๋ยวนะครับ ลุงหนูขอลองทดสอบ แชร์หน้าจอ โอ้คิดถึงมากๆเลยใช่ไหมครับ คิดถึงเหมือนกันครับ พรุ่งนี้ไลฟ์จริงๆ เดี๋ยวขอลุงหนู test แชร์หน้าจอแป๊บนะครับ ลุงหนูมีอะไรจะแชร์หน้าจอไหม เดี๋ยวไลฟ์ก็สักห้านาทีก็ก็น่าจะเลิกแล้วนะครับ น่าจะเลิกแล้ว โอเค เดี๋ยวลุงหนูจะลองแชร์หน้าจอนะ ขอลุงหนู test ในการแชร์หน้าจอนะ share screen เอาละลองแชร์นี้ดู อ่า ดูตอนนี้กันหรือยังครับ วันนี้ลุงหนูมา test ระบบครับ กองทัพเกมมิ่งบอกว่าผมเล่น The Witcher แล้วแน่อยากเห็นลุงหนูพากย์ The Witcher มากเลยพอดีติด Lord of the Rings Lord of the Rings พลังแห่งแหวน ลุงไลฟ์ TikTok ไปแล้วใช่ครับ ก็เลยนี่เลยจะลองดูซิว่าตัวเนี้ย มันสามารถไลฟ์ทั้งบน TikTok ได้ด้วย แล้วก็ไลฟ์บน YouTube ไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับ ลุงหนูจะลองดู สู้ๆหนึ่งแสน sub นะครับหนึ่งแสน sub สิบล้าน sub เลย <laughs> ขอบคุณครับ The Last Guest บอก เอ ยู เอ็ม Gamer คิดถึงครับครับ ขอบคุณครับ หลานจอบจอบลุงหนูใจเกเรอีกแล้ว แซวลุงหนูอีกแล้ว <laughs> ผมรู้จักลุงมาจากช่อง ยี่สิบเก้า ขอบคุณครับ ไม้ เอ็ม จี เอช เจ พี ดูแล้ว หลานบูมดูแล้ว หลานบูมบอกต้องโหลดมาแล้วครับ Rec Room หนึ่งร้อยล้าน sub โหถ้าลุงหนูมี มีร้อยล้าน sub นี่ลุงหนูจะหยิ่งมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้า เขียนคอมเมนต์มาลุงหนูก็จะ ดังแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนะครับ <laughs> ไม่ตอบคอมเมนต์ สวัสดีครับ ไพศาลเจนชัย ไม้ เจ พี ผมเปลี่ยนชื่อครับ <laughs> สุวิจักไม่ยอมครับลุงหนูไปร้อยล้านซับเลยเย่ <laughs> ขอบคุณครับน้องหมา จอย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 น้องหมาจอยครับ อยากให้ลุงไลฟ์ Resident ผมโจซีในตำนานเองครับลุงหนู เอ ยู เอ็ม Gamer บอกนะครับ เออโอเคครับรักลุงหนูอย่าฮ่าฮ่าฮ่า The Last Guest ยังลุงหนูยังแข็งแรงครับมาแล้วงาแฟนต้าห้าห้าพานุพงศ์ดีครับ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ลุงหนูหันหน้าไปทางขวา คือคอมเมนต์เนี่ยมันจะมาอยู่ทางขวาใช่ไหมครับ คราวนี้เวลาที่ดูลุงหนูกันเนี่ยลุงหนูหันหน้าไปทางคอมเมนต์ไหมครับหรือว่ามันสลับด้านกัน อันนี้ทดสอบครับหลันโจกองทัพเกมมิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวจบเดี๋ยวก็ไปแล้วครับลุงหนูจำผมได้ไหมลุงหนูบอกว่าอะไรตอบเมนผมด้วยราชาหล่อเท่ ดีครับเลขที่หกปันนนท์โหลดเกม Evil หมื่นผู้ติดตามนะครับดีใจก็เย่ครับ พันล้านซับเลยเย่ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะลุงหนูจะลองปิด share screen stop screen sharing โอเคตอนนี้หน้าลุงหนูก็มาเต็มแล้วโอเค เล่น Roblox เล่น Roblox ถ้าดูไลฟ์ลุงหนูบ่อยๆจะทราบเลยนะครับว่าลุงหนูจะมีปมด้อยนะครับกับ Roblox จะมีปมด้อยมากเลยนะครับเล่น Roblox ทีไรนะครับ พี่หนึ่งชนากาเกมเมอร์พี่หนึ่งก็เล่น Roblox เก่งจริงๆนะครับ สวัสดีครับณัฐจักร เมื่อกี้นี้มีเสียงแรกนิดนึงนะครับอ๋อโอเค ไม่มีอะไรบอกจะมาดูไลฟ์ทุกวันเย่เย่เย่ณัฐวี ณัฐวีวอยกิงณัฐวี อันนี้ก็เซียนณัฐวีนี่เซียน Five Nights at Freddy เลยนะครับไลฟ์บ่อยด้วยลุงหนูแอบไปดูมานะครับใช่ไหมณัฐวีใช่ไหม สวัสดีครับภาษาญี่ปุ่นลุงหนูอ่านไม่ออก ลุงหนูเป็นราชา YouTube ไม่ได้เลยเย่ <laughs> ครับ Free Fire ยังไม่เคยเล่นเลยครับไม้ไม้ เจ พี โอ้คอมเมนต์คอมเมนต์ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย คอมเมนต์ขึ้นมาเร็วเนี่ย หลานบูมบอกผมดูไลฟ์ไม่ได้หรอกครับต้องมีการบ้านดีมาก ลุงหนูใช้แว่นยี่ห้ออะไรครับ โอ้แว่นอันนี้นานแล้วครับลุงหนูซื้อตอนไปเที่ยวเกาหลีเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ลุงหนูใช้อะไร stream ครับอันนี้เป็นใช้ชื่อแอป Restream ครับ ลุงหนูซื้อเป็นแบบสมาชิกตลอดชีพไว้ซื้อไว้นานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ พรุ่งนี้เดี๋ยวลุงหนูจะลองใช้ไม่แน่ใจว่าจะใช้อันนี้เพราะว่ามันไลฟ์พร้อมกันได้บน TikTok ด้วย แอปนี้นะครับ ไลฟ์พร้อมกันได้บน TikTok บน Facebook บน Twitch นะครับ ตะวันรุ่งกระจ่างถามลุงหนูอายุเท่าไหร่แล้วยังตามนะ <laughs> โอเค ลุงหนูอายุเท่าไหร่มีใครทราบบ้าง อ้าว มีใครทราบบ้าง ถ้าลุงหนูได้เล่นเกมกับคนดังลุงหนูจะรู้สึกยังไงครับ เนี่ยลุงหนูดังแล้ว ก็ดีใจครับ ดีใจเล่นกับคนไม่ดังก็ดีใจ เคยเล่นเกมกับหลานๆก็ดีใจสนุกมีความสุขนะครับ ลุงเปิดเกมดูดูดูลุงลุง น้องนนท์หลอกลุงอีกแล้ว เอฟ ซี ลุงหนูนะครับครับ โอ้คอมเมนต์มาเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย และเป็นไงครับฟอนต์ฟอนต์คอมเมนต์ที่อยู่ทางขวา ตัวสวยไหม ขึ้นเห็นหน้าจอกันไหมครับ เห็นข้างๆหน้าจอลุงหนูด้วยไหม ฟอนต์เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวนะ ถ้าลุงหนูจะพิมพ์ข้อความในนี้ได้ไหมเนี่ย ลุงหนูจะลองพิมพ์ข้อความ เออเดี๋ยวนะครับ ขอลุงหนูพิมพ์ข้อความหน่อยนะ Roblox ของลุงหนูนะครับ สักครู่นะครับ Roblox ก็ ลุง หนู อ่า นี่คือชื่อ Roblox ลุงหนู ชื่อ TikTok ลุงหนู เดี๋ยวสักครู่นะครับ TikTok ลุงหนู เห็นใครบอกผมติดโควิด น้องนนท์จริงเปล่าครับ ไม่ไม่ใช่นะ ถ้าถ้าถ้าติดจริงก็รักษาสุขภาพนะครับ ทานยา ตามที่เราได้มีข้อมูลทางกระทรวงสาธารณสุขแนะนำมานะครับ โอเค test อันนี้พี่หนึ่งครับ test ผมใช้ไลฟ์ตัวใหม่ครับ เป็นชื่อ Restream เดี๋ยวผมเขียนให้ดูว่า Restream มันสะกดไง R S T R E A M dot I O อันนี้ครับ มันคล้ายๆ StreamYard ครับพี่หนึ่ง สามารถไลฟ์พร้อมกันได้หลายๆที่ครับ เอ่อ Facebook YouTube TikTok Twitch แล้วก็ได้อีกประมาณ สามสิบสี่สิบ ที่ครับครับ <laughs> ครับ ผมนอนสามทุ่มกว่าๆ StreamYard ก็ดี StreamYard แต่ว่า StreamYard ก็ก็ไม่เลวครับ ใช้งานง่าย อันนี้ก็คล้ายๆ StreamYard แต่ว่า จะมีลูกเล่นมากกว่าหนึ่ง จะไม่มีลายน้ำ จะไม่มี watermark เพราะว่าลุงหนูซื้อแบบตลอดชีพไว้ก็จะไม่มีลายน้ำ watermark นะครับ ทำไมลุงหนูไม่ใช้ตัวเก่า พรุ่งนี้ถ้าก็ถ้าเล่นบน Play สี่ ก็คงไลฟ์บน Play สี่ ครับ อันนี้ลุงหนูไลฟ์บนเครื่อง Mac ของลุงหนูครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกสัก สองสาม นาทีนะครับ ลุงหนูคิดยังไงครับ ถึงได้มาเล่นเกมแล้วอัดคลิปลง YouTube ลูกสาวลุงหนูบอกว่าทำไมคุณพ่อไม่ cast เกม ก็เลยเออ ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วพอดีว่างเยอะด้วยเพราะว่าโควิดใช่ไหมครับ ก็เลยไหนๆเล่น TikTok แล้วก็ชอบเล่นเกมก็มาเล่นเกมเลยครับ ลุงครับผมติดโควิด น้องนนท์ติดโควิด ก็ต้องต้องหาข้อมูลในกระทรวงสาธารณสุขในอินเทอร์เน็ตนะครับ ลองดูว่าว่ายังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้หายเร็วนะน้องนนท์นะ โอ บี เอส เขาใช้ผมลองใช้วันก่อนผมลองลอง stream ผ่าน Streamlabs โอ บี เอส ครับพี่หนึ่ง การ stream เนี่ย Mac กับ stream บนเครื่อง Mac เนี่ยยุ่งมากเลยครับ ไม่เหมือน Windows เลยครับพี่หนึ่งแบบยุ่งที่สุดเลยครับ ยุ่งมากๆเลย ก็ลองค่อยๆเดี๋ยวหาวิธีไปครับ หาค่อยๆหาไป ลุงหนูทำเสียงดาร์ธเวเดอร์ นี่ลุงหนูจริงๆ แค่แค่ test test ระบบนะครับ ไม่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 ได้ไลฟ์จริง เห็นไหมว่าชื่อเป็น testing ก็ก็ก็เดี๋ยวนะครับ อ่ะ ไหนๆ test แล้วขอขอ test นิดนึง เดี๋ยวลุงหนูจะลองลองสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ลุงหนูสักครู่นะครับ ลุงหนูจะลองยิง ไหนๆก็จะต้อง test กันแล้วนะ ขอลองยิงดูซิว่าภาพมันจะกระตุกมันจะ lag ไหม ไหนๆก็มา test กันแล้วนะครับ สักครู่นะครับ เอ่อดูดูดูสักครู่นะครับ สักครู่นะ ขอลุงหนู test นี่ก่อนไหนๆ test กันแล้ว ถ้าใครต้องนอนต้องทำการบ้าน การบ้านยังไม่เสร็จนอนก่อนได้เลยนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวลุงหนูคุยด้วย ขอลุงหนู test หน่อยว่ามันจะขึ้นไหมสักครู่นะ สักครู่นะ <coughs> ขอ test หน่อยว่า โอเคไหมเสียงมาไหม ขึ้นไหมครับ เสียงมาไหมครับ เสียงโอเคนะครับ ภาพมันกลับหลังอยู่โอเค คิดถึงกันไหมครับภาคนี้ คิดถึงเนาะภาคนี้เนาะ Five Nights at Freddy ภาคสี่ครับ โอเคครับ บอกว่าเสียงโอเค ไม่เคยเล่น ลุงหนูเล่นไปถึงเห็นไหมครับ คืนที่หกแล้วครับ เล่นไม่ผ่าน เล่นผ่านไปห้าคืนแล้ว คืนที่หกเล่นไม่ผ่านเลย <coughs> ภาพเลื่อนก่อน เล่น Custom Night เนี่ยครับ เดี๋ยวเอาอัพครับ ตอนนี้เล่นภาค ภาคหกอยู่เดี๋ยวนะครับ ลองดูภาคหก เมื่อวานเล่นภาคหกไม่ผ่านเนี่ย โอเคไหมครับเสียง ขยายหน้าจอเกมได้ไหมครับ นั่นน่ะสิ ถ้า เดี๋ยวขอลองดูครับ โอเคไหมครับอย่างนี้ อันนี้ลอง test เฉยๆนะครับ ลอง test เฉยๆ ลอง test เฉยๆนะครับ ลอง test เฉยๆนะครับ โว้ว รอให้มี jump scare มานะ รอให้ jump scare นะครับ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ไกลๆก่อนเดี๋ยว jump scare มา ไม่เอาดีกว่าครับกลัว ไว้เดี๋ยวเล่นจริงๆ อันนี้ก็ทดสอบระบบครับ เอาละเดี๋ยวปิดแชร์ stop screen sharing โอเค เอาละครับ อันนี้ลองลองทดสอบระบบเล่นๆครับ ดูจอเล็กไปเลยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์จริงๆนะครับ วันนี้มาทดสอบระบบ เขาเรียกอะไรนะ run through นะครับ อันนี้ run through ดูหน้าจอเล็กไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงหนูจะลองดูบน YouTube ครับว่าจะปรับยังไง เพราะนี่ใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน โอเคครับ ก็ก็การทดสอบระบบประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงพบกันพรุ่งนี้สองทุ่ม น่าจะเป็น Resident Evil หนึ่ง Remake เล่นต่อนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็น Resident Evil หนึ่ง ก็ถ้าจำไม่ผิดอะไรนะ จิววาลุงหนู ครับ ไลฟ์สองทุ่มครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนปิดไลฟ์ เดี๋ยวลุงหนูตอบคอมเมนต์หน่อย พรุ่งนี้ไลฟ์สองทุ่มครับ ลุงต้องเริ่มคืนที่หนึ่ง bye bye ครับ เอ ยู เอ็ม Gamer ครับ เดี๋ยวลุงหนูจะทยอย bye bye เลยนะครับ ตอนนี้ทยอย bye bye เลย bye bye ครับ อนุสรณ์คำเขียวครับ ลุงหนูรอ bye bye แต่ละคนครับที่ยังอยู่นะครับ จะได้เรียกชื่อทุกคนด้วย จะได้ไม่เสียใจว่าลุงหนู เรียกชื่อบัญชีทุกคนนะ บายบายครับ ไมค์ เจ พี กองทัพเกมมิ่ง จอยเอส ครับ บายบายครับ นัทวีครับ บายบายครับ ซีโร่วัน บายบายครับ บอยเฟรนด์ บายบายครับ เกม อี เอ็กซ์ อี ไมค์ เจ พี เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวลุงหนูรอให้ทุกคนออกก่อนแล้วลุงหนูจะได้ปิด เผื่อตกหล่นใครไม่ได้บายบายไง เดี๋ยวฮือฮือลุงหนูไม่เรียกชื่อ <laughs> ครับ ซีโร่วันมาครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ซีโร่วัน สองทุ่มครับ ถ้าสะดวกนะ ถ้าสะดวกนะครับ ยังไงออกได้เลยนะครับ ถ้าลุงหนูเรียกชื่อแล้ว น้องโนนครับ รักษาสุขภาพนะครับ หายไวๆนะ บ๊ายบายครับ น้องโนน เอาละ น่าจะไม่อยู่กันแล้ว เพราะว่า ในนี้ไม่ขึ้นสถานภาพด้วยว่า user ออนไลน์กี่คนนะครับ ลุงหนูไม่ทราบเลยว่ายังออนไลน์กันกี่คนตรงนี้ ในแอปไม่มีบอกเลยนะครับ อ๋อ ยังบอกบอกว่าออนไลน์อยู่ สิบสาม คน ยังอยู่อีกสิบสาม คนเนาะ นัทวี วอยกิง ไลฟ์สนุกขอบคุณครับ อ้าว ยังอยู่กัน อ่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวลุงหนูปิดไลฟ์ทุกคนจะได้ไม่ต้องกังวล นะครับ พรุ่งนี้เจอกันสองทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ครับ ขอบคุณครับ Joy S ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ คราวนี้จะปิดไลฟ์ยังไงเนี่ย อันนี้ปิดไลฟ์ยังไงเนี่ย โอเค end stream บ๊ายบายนะครับ พรุ่งนี้เจอกันสองทุ่มครับ ชานผม พรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบายครับ สองทุ่มครับ บ๊ายบาย end stream สวัสดีครับ พรชัย บ๊ายบายนะครับ ลุงหนูปิด